วันหยุดเพื่อนๆ จ๋า สวัสดีค่ะ นั่งดูกล้องวงจร คิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านเพื่อนๆ จ๋า เห็นบ่จ้าเพื่อนๆ ดอกไม้กำลังงามเลยเพื่อนๆ ต้นไม้เรากำลังสวย ฝนตกนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆ จ๋า ช่วงหน้าฝน โอ้ย นั่งดูแล้วก็อยากให้เพื่อนๆ ได้ดูด้วย <laughs> ดอกไม้กำลังงามเนาะ ก็อยากโชว์ เสียดายไม่เห็นอ่างน้ำตรงนั้นน่ะ เพราะว่ากล้องวงจรไปไม่ถึงตรงไอ้สระบัวเราเพื่อนๆ จ๋า มันไปบ่ฮอดจ้าเพื่อนๆ ได้เห็นแค่นี้อีหลี อยากโชว์จ้ะ อยากโชว์ <laughs> มีของก็ว่าอยากโชว์นะจ๊ะเนาะ อย่าว่าอวดนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า อยากให้ดูความสวยงามดอกไม้นะจ๊ะเนาะ ดอกไม้เรากำลังออกดอก ตอนที่เราไปเราเพิ่งปลูกเนาะจ๊ะเนาะ ปลูกแล้วมันก็เอาเม็ดมันหว่านนะเพื่อนๆ จ๋า มันกำลังงามตอนนี้ โอ้ย คิดฮอด คิดฮอด ไอ้ที่อยู่ในกระถางที่เฮานั่น ปลูกกับมือเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า แต่ว่าไม่ได้ดูเนาะ กลับมาฮอลแลนด์ก่อน <laughs> ก็ได้มาดูกล้องวงจรปิดพร้อมๆ กับเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ ให้เพื่อนๆ ได้ชมด้วยกับดอกไม้ที่สวนหน้าบ้านเรา สวนหย่อมหน้าบ้านเรานะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า ขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนๆ ที่รับชมนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อจ้ะเด้อ จะได้บ่พลาดคลิปของเฮาตัวที่เฮาจะเอามาให้พี่น้องชมนะจ๊ะ อาจจะวิวบ่หลายคือหมู่ แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆ ได้ดูนะจ๊ะ ให้เพื่อนๆ ได้ชม นั่นแหละเพื่อนๆ จ๋า บ้านนอกเฮาเนาะจ้า บุรีรัมย์จ้า อันใกล้ๆ อันนั้นอยู่เด้อจ้ะ ใกล้เขมรอยู่ <laughs> แต่ก็ไกลเติบ <laughs> บ่ได้ยินเสียงดอกจ้ะ บ่ได้ยินเสียง ได้เบิ่งข่าวเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ เบิ่งข่าวเอา แต่เสียงก็ได้ เสียงก็บ่ใกล้นำหมู่ดอกจ้ะ นั่นแหละ ขอให้ศึกนี้ผ่านไปด้วยดีเนาะจ้ะเนาะ บ่อยากให้มันเกิดความสูญเสียมากกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ